ไปทำรายการมินิมอลก็คือจากจากที่เราเป็นแฟนคลับน้องหมูเด้งอยู่แล้ว หนูไม่ได้เข้าไปในลงไปในกรงค่ะพี่หนูก็
เราไม่ได้ลึกขนาดนั้น
หมูตุ๋นก็มีคนยืนดูอยู่หนูก็อยู่แถวๆนั้น ทำรายการ
เลี้ยงสิงโต
เราก็เลยต้องทำรายการมินิมอลขึ้นมาเพราะเห็นว่าโอเคไหนๆชีวิตเราก็ต้องอยู่กับสัตว์แล้ว
เออ
เราก็ทำไปเลยละกันอะไรอย่างเงี้ย
การทำรายการนี้เป็นการจำจำยอมจำนน
จำนนก็ต้องทำแล้วก็ถูกถูกดุทุกเทปอะค่ะ
เออ
เวลาไปถ่ายคือแบบรู้สึกเขาก็รู้สึกว่าอยากให้เราแบบเข้าใกล้ชิดสัตว์ได้ไม่กลัวเวลาเล่นกับสัตว์อย่าแบบกล้ากล้ากลัวกลัวเข้าก็เข้าเลย เพราะสัตว์เขาไม่สามารถพูดได้ว่าเอ้ยฉันเห็นเธอเดินเข้ามาอย่างนี้แล้วเธอทำอะไรเขาก็
อ๋อ
คือคือเหมือนเราก็ให้ความรู้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอทำไปเรื่อยๆเราชอบหรือยังตอนเนี้ยเราแบบ
ก็ชอบนะล่าสุดไปดูน้องหมูเด้งอะ
ชอบ
คือเป็นพี่เลี้ยงออนไลน์มาแบบโอ้โห
<laughs> อย่าบอกว่าดูดูคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิด
หนู ดูตลอดหนูหนูสามารถตอบได้เลยเที่ยงคืนน้องจะนอนอยู่บนกองหญ้ากับแม่
น้องทำอะไร
กี่โมงน้องอยู่ในน้ำวันนี้น้องดิ้นคือดูแทบจะแบบตลอด
เออ
ตัวจริง
เราเห็น เห็นล่าสุดที่บอกว่าเออไปเรื่องฮิปโปเนาะเราเข้าไปทำคลิปตรงนั้นแล้วทีนี้ก็ไม่ไหวมีคนมาเมนอีก
นั่นหมูตุ๋นนะไม่ใช่หมูเด้ง
เขาก็มาเมนว่าแบบใช้เส้นใหญ่หรือเปล่าเส้นใหญ่หรือเส้นเล็กอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
เออ
ก็คือเนี่ยแหละค่ะไปทำรายการมินิมอลก็คือจากจากที่เราเป็นแฟนคลับน้องหมูเด้งอยู่แล้ว แล้วเราก็ไปเอ่อขออนุญาตจากทางสวนสัตว์ ก็คือทางผได้ได้มีการพูดคุยกับผอแล้วก็ตัวพี่เบนแล้วก็พี่ผู้ช่วยคือกรงหมูตุ๋นน่ะจะเป็นพี่คนนึงที่ไม่ใช่พี่เบนเป็นพี่โต๊ดดูอะไรเงี้ยตอนนั้นก็กำลังสัมภาษณ์อยู่ค่ะ
ก็คือมีการขออนุญาต
ไม่ได้ใช้เส้นเนาะก็คือ
หนูไม่ได้เข้าไปในลงไปในกรงค่ะพี่หนูก็
เราไม่ได้ลึกขนาดนั้น
หมูตุ๋นก็มีคนยืนดูอยู่หนูก็อยู่แถวๆนั้น
ก็คือขออนุญาตถูกต้องทุกอย่าง
ก็เหมือนอ่ะก็เหมือนทุกคนที่เคยไปถ่ายใช่คลิปจะออนเร็วๆนี้ก็รอก็รอติดตาม
อ่า ไม่ได้บั่นทอนเนาะ
คิดว่าอยากจะเอา
ไม่มีมันไม่มีอะไรเลยหนูขออนุญาตไปถ่ายทำอย่างถูกต้อง แล้วก็อยู่ในการดูแลของพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อย่างสวนสัตว์ของที่อันนี้เรามี ฮิปโปไหมแพร
ไม่มีอะสิเราเป็นสวนสัตว์เอกชนจีบๆอยู่
เราอยากจะเอามาลงไหม <laughs> เอ้ย
<laughs> เพราะว่าอยากนั่งดูตลอดเวลาชอบ
<laughs>
ค่ะสุดท้ายค่ะขอเรื่องคดีน้องชายค่ะเป็น
ตอนนี้จากทางที่ทนายแก้วได้อัปเดตบอกว่าทางทนายได้จัดการเรียบร้อยแล้ว แต่เออก็อย่างที่เคยบอกไปอะค่ะ ก็คือด้วยความที่หนึ่งน้องชายเราไม่ได้มีบาดแผลถึงขั้นนอนโรงพยาบาล หรือไม่ได้มีอาวุธในการทำลายร่างกาย ข้อกฎหมายก็คือเป็นไปตามก็คือเขาดูแลข้อเสียหายในเรื่องของการรักษาพยาบาลเพียงเท่านั้น แต่เขาไม่ได้มีการติดคุกหรืออะไรค่ะ
น้องชายไม่ได้รู้สึกแย่ไม่ได้รู้สึกที่แบบจิตใจ
เออตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ดีขึ้นก็ดีขึ้นแต่ถามว่าเออก็เราก็ต้องเคารพในข้อกฎหมายอะแหละอืมได้เท่าไหนก็คือตามข้อกฎหมายเลยค่ะ
เราทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม
ทางบ้านก็ยอมรับค่ะยอมรับในข้อกฎหมายก็คือในในเมื่อเราเราเป็นประชาชนในประเทศไทยเราได้เท่านี้เราก็ต้องเท่านี้นะ
อ๋อ เออ
แรงมากขอบคุณค่ะ